พนักงานประจำลงทุนในคอนโดปล่อยเช่าได้อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับซีซ่าครับอยู่กับซีซ่า PropertyKing นะครับแล้วก็จากเพจศูนย์ถึงล้านด้วยการลงทุนคอนโดนะครับวันนี้นะครับซีก็อยู่ที่โครงการแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ซีลงทุนไว้นั่นเองนะครับและหลายๆคนนะครับก็เป็นพนักงานประจำแต่ก็กลัวเหลือเกินนะฮะกลัวความเสี่ยงนะครับกลัวไม่มีผู้เช่านะครับเราจะเป็นหนี้ก้อนโตหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับซีอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เพื่อนๆฟังนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หลายๆคนนะครับวิตกกังวลในเรื่องของรายได้ต่างๆนะครับอย่างคนที่ทำงานประจำเนี่ยเคยมี โอ ที หรือโบนัสก็อาจจะหายไปทั้งหมดนะครับแล้วก็มันเป็น work from home นะอาจจะบอกว่า work from home เนี่ยทำงานหนักกว่าทำงานในออฟฟิศอีกนะคือเจ้านายเรียกตลอดเวลานะช่วงนี้นะคะหลายๆคนก็กังวลว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าลงทุนในอสังหาเนี่ยมันน่ากลัวไหมมันจะปล่อยเช่าได้จริงไหมอะแล้วมันจะขาดทุนไหมแล้วช่วงนี้มันจะมีคนเช่าเหรอซีนะครับก็ปล่อยเช่าห้องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาในการปล่อยเช่านะครับคือตกแต่งเสร็จเมื่อวานนะครับตกแต่งเสร็จปุ๊บนะครับเพิ่งโพสต์ได้ประมาณสิบนาทีนะครับและผู้เช่านะครับก็ทักเข้ามานะคะขอเช่าห้องนี้นะครับก็คือขอมาดูก่อนนะครับพอดูเสร็จปุ๊บผู้เช่าตัดสินใจเช่าทันทีเลยครับขณะสถานการณ์อย่างนี้นะคือไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ตามแต่นะอสังหายังปล่อยเช่าได้เสมอนะตลาดที่มีปัญหาจริงๆคือตลาดบนนะครับคือที่ปล่อยเช่าในราคาที่สูงหน่อยนะครับราคาที่แบบ สองหมื่น up ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับจะมีปัญหาแต่ว่าตลาดที่ปล่อยเช่าราคา แปด เก้าพัน อย่างเงี้ยครับไม่เกิน สองหมื่น เนี่ยคือยังปล่อยได้อย่างปกตินะครับไม่ต้องกังวลนะแล้ววันนี้นะครับซีจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าเมื่อเพื่อนๆอ่ะเป็นพนักงานประจำและลงทุนอสังหาเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยนะครับกำไรตั้งแต่แรกซื้อนั่นเองครับกำไรตั้งแต่แรกซื้อได้มาจากไหนนะครับก็คือได้มาจากการที่ซื้อทรัพย์สินในช่วงนี้แล้วทรัพย์สินในช่วงนี้ราคาถูกมากๆนะครับคอนโดลดราคาแบบหลายที่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ส่วนลดพิเศษตรงนี้ครับก็คือเป็นกำไรตั้งแต่แรกซื้อสมมุตินะครับว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเขาจะปล่อยคอนโดอยู่ที่ในราคาสองล้านนะครับและช่วงนี้นะครับเราสามารถซื้อนะครับได้ในราคาที่ถูกเขาเขาลด summer sale มากนะครับก็ได้ในราคาที่ล้านแปดอย่างนี้นะก็เท่ากับว่าเพื่อนๆได้กำไรแต่แรกซื้อสองแสนบาทแต่ราคาจริงๆคือสองล้านถูกต้องไหมเท่ากับว่าเราได้กำไรมาทันทีตั้งแต่แรกซื้อสองแสนนะข้อสองนะครับเพื่อนๆลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับก็คือกำไรจากค่าเช่านั่นเองนะอย่างเช่นยกตัวอย่างห้องนี้นะครับซีปล่อยเช่าอยู่ในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าซีผ่อนส่งแบงค์นะครับแค่ในราคา หกพันห้าร้อย นะครับเท่ากับว่าห้องนี้ซีมีกำไร สองพัน บาททุกเดือนแบบไม่ต้องออกแรงดีไหมคะเพื่อนๆอันนี้แหละครับคือสิ่งที่มันจะสร้างแบบเป็น passive income ให้เราคือเราไม่ต้องใช้แรงทำงานนะวันนี้เราแค่ใช้เครดิตใช้สลิปเงินเดือนของเรามาบริหารและทำให้เกิดรายได้เพิ่มแบบนี้ส่วนข้อที่สามนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยคือราคาทรัพย์สินนะครับมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับอสังหาริมทรัพย์จะราคาสูงขึ้นนะครับคือเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีทุกปีทุกปีมีอะไรบ้างที่เราซื้อแล้วราคาขึ้นทุกปีครับเออลองไปถามตัวเองดูนะมีอะไรบ้างที่เราไม่ต้องใช้เงินตัวเองแล้วราคาขึ้นทุกปีบ้างแต่อสังหาทำได้ครับบางทำเลนะมันสามารถขึ้นได้แบบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับอันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบขั้นต่ำๆนะเพราะฉะนั้นพอเราซื้อวันนี้ราคาหนึ่งแน่นอนว่าตอนที่เราขายไม่ใช่ราคานี้แน่นอนอย่างเช่นทำเลที่แบบอยู่ติดกับห้างสรรพสินค้าแล้วก็หัวกระไดเนี่ยคือเป็นโครงการเลยแบบนี้คือทำเลเนี่ยมัน limited มากๆไม่มีการสร้างคอนโดมาทับโครงการเราได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นอะทำเลอะคือมันหาที่ไหนไม่ได้มัน limited edition มากๆราคามันก็จะขึ้นแน่นอนตามตัวนะครับและยิ่งเป็นโครงการที่เป็นโครงการใหญ่นะเป็นโครงการ popular นะครับแล้วก็มีส่วนกลางที่แบบมันแน่นๆนะครับที่บอกเลยว่าปล่อยเช่าง่ายมากๆนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเห็นไหมครับว่าเพื่อนๆน่ะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับใช้แค่เครดิตของตัวเองนะครับในการที่เป็นพนักงานประจำมาบริหารนะครับสามารถทำกำไรได้ตั้งสามอย่างเนี่ยอันนี้คือแค่ส่วนน้อยนะจริงๆมันได้เยอะกว่านี้นะคลิปนี้นะครับก็หวังว่าช่วยตอบคำถามคาใจสำหรับเพื่อนหลายๆคนนะคะที่สงสัยว่าเอ้ยฉันลงทุนอสังหาแล้วมันจะได้อะไรหรอแล้วมันจะดีจริงๆไหมแล้วมันจะได้จริงๆไหมนะครับซึ่งซีก็กล้าการันตีนะคะเพราะซีเป็นนักลงทุนเองด้วยนะครับก็กล้ายืนยันนะครับว่าพอลงทุนอสังหาแล้วมี step ของการเงินที่มันดีขึ้นนะเพราะวันนี้เรารู้จักวางแผนบริหารจัดการเงินให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับและอีกอย่างนึงคือการมีอสังหาคือการมีทรัพย์สินซึ่งมันมีมูลค่าเพิ่มทุกปีด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะหรืออยากจะรู้วิธีการในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะก็ทักมาในเพจซีได้เลยนะคะก็ยินดีตอบให้ทุกคำถามนะคะให้การลงทุนอสังหานะครับสำหรับพนักงานประจำเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะสวัสดีครับ